เลี้ยวหมดแล้วใส่หัวอยู่ใน หัวหัวอยู่
อันนี้ใส่ใบสำรองเลยบ่ช่างชัย
อืม
อันนี้สิขันน็อตเลยแม่นบ่
งานครับผม มีใบแต่งไว้แล้ว อะไรเปลี่ยนนะครับตัวนี้ มีอะไรชุดใบเปลี่ยนทั้งสี่พร้อมครับ มีน็อตกับขันน็อตได้นะครับ นี่นะครับ
ใส่ ยกมาเบิ่งทางนี้กันน่ะ
อืมครับครับครับผมโซ่น็อต ล็อกออกขันน็อตได้เลยนะครับ
ขันน็อตใส่กับตัวนี้ได้เลยค่ะ สิมีน็อตอยู่นี่สองตัว ใส่น็อตเบอร์ใดช่างชัย
เก่าครับผม
สามารถขันน็อตได้เลยเด้อค่ะ แล้วก็สั่งได้ใบสำรองก็สั่งได้คือกันจ้า ผู้ใดมีตะโคงก็คือสั่งใบสำรองไปใช้ได้ สามารถขันน็อตได้คือสั่งเลยเด้อค่ะ
ไม่หลุดบ้างบ่
อันนี้เราสิใส่ใบสำรอง
ที่เราก็หล่อ ไม่ แทงกันแล้ว อ่อนอ่อนอ่อน
ฮ้อนเด้อ อืม พนักงานเก็บขยะ
ก็ดีจริง ง่ายละ
เชื่อมได้เลยแม่นบ่
ผมกดไปหน่อย
หันดีครับพี่
หันบุ่มบุ่มบู๊ สวยไหมหัน
คนใช้หลายเด้ปีนี้
หันหันหันเนี่ย เหยียบให้นะเจ๊หน่อย
เหยียบจั่งใดล่ะข้อยเหยียบบ่เป็นล่ะเนาะ
เหยียบไม่เป็น ไปเอาเอา